สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันกันนี่บ่ค่ะ กาแฟร้อนๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศลมเย็นๆเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ อ้ายหอมขนาดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็สบายดีบ่จ้า เบิ่งแฟนเอื้อยไปนอนอันเตรียมอันเก้าอี้ไปนอนอาบแดดละ จักประมาณเท่าไหร่ค่ะเนี่ย เก้าโมงฮอดสิบโมงเนาะค่ะเนาะ ประมาณ สี่สิบห้านาทีฮอดชั่วโมงหนึ่งพันก็เซา มา พากินอันกาแฟกับข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวก็เอื้อยอันสะใภ้นึ่งมาเฮอค่ะ พากันอยู่นำกันค่ะ อยู่คนเรือนคนละหลัง อืม หอมๆ อืม ทาครีมนิวเวียมา ล้างมือแล้วเด้อค่ะ แต่ก็ยังมีกลิ่นหน่อยหนึ่ง บ่เป็นสวนเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นเย็นค่ะมีแฮงขนาด จักอายเพิ่นเอ็ดเตือน ดังก๊อกๆแก๊กๆอยู่ค่ะ โอ้ ดังสวนหลังๆ บ่ได้ไปยุ่งหรอกค่ะ ต่างคนต่างอยู่ พากันอยู่เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็มาปีละเทื่อ อันนี้คุยเรื่องตัวนี้กินข้าวเหนียวกับการทำงานเนาะค่ะเนาะ เห็นมันว่าอีกสักประมาณเดือน เดือนสองเดือนก็ได้ในยางก็น่ะได้กรีดมันบอก เพราะว่าเบอร์ก็เขียวเต็มหมดแล้วเด้อค่ะ อะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะนี่ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็ไปเพื่อไปมันแล้วค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า แบบอันง่ายๆสบายๆเด้อมื้อนี้ก็คือมีความสุขทุกบ้านทุกคนเลยค่ะ อันสวัสดีเด้อจ้า